วันนี้เรามาหมักใบก้ามปูใช้เองกันดีกว่านะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ วันนี้ผมมีวิธีที่เราจะหมักใบก้ามปู แล้วก็สามารถมีพื้นที่เก็บได้ด้วยนะ ก่อนอื่นเราก็เอาใบก้ามปูล้วนๆอย่างนี้นะครับ ผมไปกวาดมาใต้ต้นใบก้ามปูนะครับ เอามาเทใส่กระบะเลย แล้วก็รดน้ำเพื่อ อันนี้รดน้ำเพื่อฝุ่นนะครับ ฝุ่นมันฟุ้ง เราก็เลือกเศษไม้ออกนะครับ อันนี้นี่เก็บเก็บเก็บเศษไม้ออกไป เลือกเศษไม้ใหญ่ๆทิ้งไปนะครับ อันนี้เป็นใบล้วนๆเลยเลยนะครับ มา ต่อมาเราก็ใช้ขี้วัวครับประมาณหนึ่งส่วนนะครับ ขี้วัวประมาณหนึ่งส่วน ต่อใบก้ามปูประมาณห้าส่วน ประมาณนั้นยังไม่พอใส่เข้าไปอีกนิดนึง นี่ประมาณนี้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วก็รดน้ำหน่อยเพื่อป้องกันฝุ่นมันฟุ้งนะครับคลุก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 คนคนคนไปนะครับ คนแบบนี้ให้เข้ากันดีแล้ว อ่าโอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้จุลินทรีย์นะครับ ใครมีจุลินทรีย์นะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ประมาณ สองสาม ฝาหรือเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ไม่ได้จำกัดก็ประมาณหนึ่งบัวรดน้ำนะครับ ก็ใส่ไป แล้วก็ใส่บัวรดน้ำแบบนี้ราดไปให้ชุ่มนะครับ แล้วเราก็คลุกคนเขาให้ทั่วนะครับ แบบนี้เองมาคลุกคลุกไปผสมกันให้เข้า ประมาณนี้ครับ ง่ายไหมครับ ง่าย แล้วสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่นะครับ ผมแนะนำนี่เลยทำวิธีเดียวกับผมเลยก็ได้นะครับ ปกติบางคนจะหมักใส่บ่อวงไว้ใช่ไหมครับ แต่ผมไม่บ่อวงเนี่ยมันเต็มหมด มันจำเป็นจะต้องใช้ แล้วเราก็ไม่ได้มีพื้นที่อะไรเยอะแยะนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีเลือกแบบใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ นี่ใส่กระสอบปุ๋ยแบบนี้เลย ตักใส่ ก็ผมจะหมักไว้ประมาณ สามสิบ วันนะครับ หมักใบก้ามปูไว้ประมาณ สามสิบ วัน แต่ในแต่ละวันเนี่ยหรือวันประมาณวันเว้นวัน ประมาณวันเว้นวันเนี่ยผมจะมาขยับใบก้ามปู หรือว่ามาเขย่าใบก้ามปู ขยับถุงกับถุง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งขยับทีนึงก็ได้นะครับ ขยับแล้วเดี๋ยว สามสิบ วันเนี่ยเรามาดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับ นี่อันนี้อันนี้ผสมเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่